ใส่เหรอวะไม่สวย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถ่ายวิดีโอแล้วนะ
นี่กินลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือ คุณขาอันนี้ลูกอะไร
ลูกแก้ว
ลูกแก้ว ลูกแก้วเล็ก มีลูกใหญ่ด้วยนะคะคุณ อันนี้มาเยี่ยมชมสวน
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นสิ
มาเยี่ยมชมสวนพุทราสามรสเนาะ อันนี้อยู่บนชั้นบนนะนี่ คุณขาลูกใหญ่
นี่ลูกนี้
ๆ
นู่น ก็ถึง
เอาไม่ถึงหรอกเดี๋ยวหนามเกี่ยว
โอ้ย คนเตี้ย
เนี่ยค่ะ คุณคะเนี่ย ลูกใหญ่ ๆ อ๋อ มันย้อนแสง คุณคะมันย้อนแสง
โอ้ยมันดึงเสือไปอ่ะ
ดึงเสื้อเหรอ
มันบ่ให้ เข้าไป
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ ๆ อันนี้เก็บข้างบนเลย อันนี้เก็บบนบ้านเนาะ บรรยากาศแบบ ร้อยกว่าต้น อันนี้คือเก็บบนบ้าน อันนี้มา มีครัวเปิดด้วยนะคุณนี่ค่ะ อันนี้บนบ้านนะ เมื่อก่อนมา ทานข้าวแล้วก็ร้องคาราโอเกะกันที่นี่ อันนี้บนบ้านเนาะ เป็นบ้านยกสูง บ้านสวน บ้านสวนยกสูง อันนี้เก็บไว้แล้วนี่เยอะเลย อันนี้ของช่างเขา เนี่ยค่ะคุณ นี่เหรอทุเรียนคุณ ฝั่งนี้เป็นทุเรียนแล้วนะคะ นี่เป็นสวนทุเรียน นี่มันย้อนแสงค่ะคุณ เนี่ยค่ะ อันนี้เก็บกินได้เลย นี่อยู่บนชั้นสอง อันนี้เม็ด เยอะมากเลยค่ะคุณ คุณลูกค้าที่จะมาที่นี่ก็ต้องทักถามก่อนเนาะ ทักถามเจ้าของสวนมาได้ อันนี้เขาทำการเก็บ อันนี้มีสั่งเข้ามา50 โลเนาะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาเก็บ
ใช่แล้ว
เมื่อเช้าไปแล้วเท่าไหร่นะคุณ
ออเดอร์ใหม่มาแล้ว
อ๋อ ลูกค้าใหม่สั่งเข้ามานี่ไง เขาก็จะสอยอย่างนี้ อันนี้เขาลงไปข้างล่างแล้วไวมาก
ไวมาก
ไวมาก
ได้มีออเดอร์เขา
อันนู้นก็มีลูกโตๆเนาะ อันนั้นคืองอมจัดแก่จัดแล้วก็ตากไว้เดี๋ยวเชื่อม อร่อยอะค่ะ อร่อย เขาแปรรูปออกมาก็อร่อย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปช่วยเขาเก็บกันเนี่ยค่ะ อันนี้รอบทิศเลยนะคะ อันนี้เป็นชั้นบน ชั้นบนชั้นลอยเนาะ บ้านสวน บ้านสวน ยกสูงแล้วก็เป็น2ชั้นด้วยนะคุณ อันนี้มีที่นอนด้วยที่นอนคุณตามั้ง ที่นอนมาพักผ่อน อันนี้ก็เหมือน บ้านหนึ่งหลังในสวนเนาะ เนี่ยค่ะ จะมีแต่ลูกโตๆนะคุณ เนี่ยลูกใหญ่ๆ เยอะมากเลย ถ้าใครจะมาเยี่ยมหรือว่า แวะเข้ามาก็ต้องทักถามก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของสวนค่ะว่าจะ ขออนุญาตว่า เนี่ยค่ะคุณลูกใหญ่ๆเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะคุณ อันนี้ลงมาข้างล่างละ เนี่ยค่ะ สนใจสนใจเนี่ย ใหญ่ๆเลยเนี่ยใหญ่ๆเลยค่ะ สะใจมากพุทราสามรสเนาะ อร่อย เป็นไงคะคุณนาย อันนี้คุณนาย <laughs> หมายถึง
มาถ่าย
คุณนาย
ของคนไหมให้เจ้าของเนี่ยเจ้าของบ่ถ่ายถ่ายแต่คนอื่น
อ๋ออ๋อ ถ่ายคุณนาย เจ้าของไม่ถ่าย เจ้าของถ่ายไม่ได้เดี๋ยวกล้องเป็นปัญหาเสียหาย
จะเจ็บพุทราก็กลัวเล็บ <laughs> นี่ก็กลัวเล็บเสีย
โอเคค่ะกลัวเล็บ คุณขาโอ้เล็บสวยค่ะ เดี๋ยวจะไปกินเลี้ยงเย็นนี้นะ โอเค โอเคค่ะ ทักถามได้นะคะคุณ นี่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 แฟบ